หลายคนอาจจะติดตามว่าช่วงที่ผ่านมาทางฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณอภิสิทธิ์เขาลงพื้นที่ไปที่หาดใหญ่ไปหาเสียงนะคะแล้วก็ไปมีปราศัยด้วยปรากฏว่าล่าสุดพอทำโพลออกมาผลโพลออกมาชัดเลยค่ะบอกว่า
อืม ครับ อืม
เลือกตั้ง หกเก้า คนสงขลาเนี่ยโหวตคุณอภิสิทธิ์นั่งนายกเลยนะ
โอ้โหนี่
แล้วส่วนใหญ่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเลือกทั้งแบบสสเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อคือเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเลยเอางี้ดีกว่า
อืม
ผลสำรวจความคิดเห็นจากนิด้าโพลค่ะเกี่ยวกับความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดสงขลาเกี่ยวกับแนวโน้มการเลือกพรรคการเมืองในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสะท้อนภาพความนิยมของพรรคการเมืองหลักในพื้นที่ภาคใต้อย่างชัดเจนต้องบอกว่าพื้นที่ภาคใต้นี่ก็หลายพรรคก็อยากจะช่วงชิงความเป็นเจ้าของพื้นที่กันเยอะมากนะคะก็เป็นพื้นที่ที่หาเสียงกันเข้มข้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการครองอันดับหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งในระบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตประชาชนในจังหวัดสงขลากว่าร้อยละ
ใช่ครับ
สี่สิบห้าจุดสี่ห้า เกือบครึ่งอะค่ะระบุว่าจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์เป็นอันดับหนึ่ง
อือหือ
อันดับที่สองร้อยละ สิบเก้าจุดสี่เก้า บอกว่ายังไม่ตัดสินใจส่วนอันดับที่สามร้อยละ สิบห้าจุดศูนย์เก้า บอกว่าจะเลือกพรรคประชาชนตามมาด้วยภูมิใจไทยค่ะ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ อันดับที่ห้าคือรวมไทยสร้างชาติร้อยละ สองจุดหนึ่งหก และพรรคเพื่อไทยร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ขณะที่พรรคเศรษฐกิจได้ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดแปด
อืม
ส่วนอีกร้อยละ สองจุดหนึ่งหก เป็นคะแนนของพรรคอื่นๆและผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็คือโหวตโน ขณะที่ผลสำรวจแนวโน้มการเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพบว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงครองอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่สอง อันดับที่สองร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง บอกว่ายังไม่ตัดสินใจอันดับที่สามร้อยละ สิบสามจุดเก้าหก เป็นของพรรคประชาชนอันดับที่สี่ร้อยละ สิบจุดแปดเจ็ด เป็นของภูมิใจไทยอันดับที่ห้าพรรคเพื่อไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติได้คะแนนเท่ากันเลยค่ะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตามมาด้วยพรรคเศรษฐกิจร้อยละ หนึ่งจุดสองสอง และกลุ่มพรรคอื่นๆรวมถึงโหวตโนอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าแปด
ครับ
เมื่อสอบถามว่าบุคคลที่คนสงขลาเอาละจะสนับสนุนให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้คุณเลือกใครปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งเลือกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
โอ้โหต้องใช้คำนี้เลยเพราะสูงมาก
อืม สูงมากจริงๆอันดับที่สองบอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
นะฮะ อืม
อันดับที่สามตกเป็นของคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ขณะที่คุณเท้งค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอยู่ในอันดับที่สี่นะคะก็สะท้อนให้เห็นว่าพื้นที่ภาคใต้รอบนี้เอาละพรรคประชาชนคุณอาจจะไม่ได้กวาดที่นั่งในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่คุณตั้งใจ
คราวที่แล้วเนี่ยที่เขาได้พื้นที่ภาคใต้คือภูเก็ตทั้งจังหวัดนะฮะแต่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ผลโพลใช่ไหมฮะยังมีลุงตู่อยู่นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนสงขลาก็ยังอยากให้เป็นนายกเห็นไหมฮะอยู่อันดับหกนะฮะ
ภูเก็ตเขาได้เยอะ ค่ะ ไหนเออจริงจริงจริงหนึ่งจุดเจ็ดแปด
นี่หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์มากกว่าคุณพีรพันธ์อีกนะฮะดังนั้นบางทีท่านบอกว่าอุ้ยทำไมยังพูดถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยความเคารพคนยังคิดถึงพลเอกประยุทธ์อยากให้กลับมาบริหารประเทศก็มีนะเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ที่น่าสนใจอันดับที่สองที่แบบยังไม่รู้จะเลือกใครอ่ะลองเอา ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด อ่ะไม่ว่าจะบวกอันดับที่สามคุณอนุทินอ่ะ สิบสอง สองจุดห้าหก ยังไม่เท่าคุณอภิสิทธิ์นะ
ถูกต้อง
หรือจะไปบวกคุณเท้งอ่ะ สิบเอ็ดจุดสี่สาม ก็ยังไม่เท่าคุณอภิสิทธิ์นะเอาจริงๆ
คือเอาสองสามสี่เอาคุณเอาคุณเท้งเอาคุณอนุทินเอาหาคนเลือกไม่ได้บวกรวมกันแล้วยังไม่ได้เท่าคุณอภิสิทธิ์เลยฮะ
เออเออ
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องตามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะคะแนนของสงขลาที่นิด้าโพลทำผลสำรวจเอาดูจากการโพสต์ก่อนละกันนะฮะพรรคประชาธิปัตย์ฮะหลังจากที่ผลโพลของนิด้าโพลวันนี้ออกมาก็ออกแถลงการขอบคุณพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาที่ไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พรรครับรู้ถึงกำลังใจและความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้ด้วยความนอบน้อมและจะนำไปเป็นแรงผลักดันในการทำงานอย่างรอบคอบจริงจังและรับผิดชอบอย่างเต็มที่เมื่อกี้เราเล่าคุณอภิสิทธิ์ไปลงพื้นที่เขตสามถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าจะหวังสร้างสามอภิพอหลังจากนิด้าโพลออกมาเราเลยต้องตามไปอีกที่หนึ่งฮะเพราะวันนี้คุณอภิสิทธิ์พร้อมด้วยอาจารย์การดีเลียวไพโรจน์ฮะเป็นแคนดิเดตนายกคนที่สามของพรรคประชาธิปัตย์ไปลงพื้นที่กันที่สวนพฤกษ์การเคหะฮะไปช่วยผู้สมัครหาเสียงก็คือนายแพทย์พิชานศักดิ์บุญมากนะครับเป็นผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเขตสิบสี่วังทองหลางบางกะปิฮะก็ทางคณะของประชาธิปัตย์ไปลงพื้นที่ที่สวนพฤกษ์การเคหะนะฮะในซอยนวมินทร์แปดนักข่าวก็เลยต้องถามเลยฮะทีมข่าวเราก็เลยต้องถามว่าคุณอภิสิทธิ์เห็นผลโพลของนิด้าโพลหรือยัง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คนสงขลานี่เทเลยนะอยากให้คุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นนายกเทคะแนนให้เลยนะสำหรับพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็พูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่าก็
ค่ะ
บอกว่าผลโพลก็สะท้อนเห็นว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยกลับมาไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์และนอกจากผลโพลแล้วการลงพื้นที่หลายคนเริ่มกลับมาศรัทธาพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งคุณอภิสิทธิ์ก็ย้ำครับบอกว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์พร้อมแล้วฮะที่จะไปดูแลประชาชนแล้วก็พัฒนาประเทศไปฟังเสียงเลยครับเพราะวันนี้นักข่าวโมโนเราต้องตามไปคุยกับคุณอภิสิทธิ์เลยหลังจากผลโพลของนิด้าโพลออกเนี่ยแหละฮะ
อื ม ค่ะ
ขอบคุณประชาชนนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับหลายคนก็มาพูดถึงความผูกพันที่เขามีกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับหรือตัวผม ในอดีตนะครับแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่างได้พูดคุยกับประชาชน เมื่อกี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสะท้อนอะไรมาบ้างไหมครับ
จริงๆให้กำลังใจนะครับอยากให้สู้แล้วก็อยากให้นักการเมืองพูดความจริงแล้วก็สู้กับทุนสีเทาครับ
ครับอย่าง สโลแกนของเราเนาะไทยหายจนไม่ทนทุนเทาอย่างเงี้ยอยากให้เน้นย้ำตรงนี้นิดนึงครับเราจะแก้ไขยังไงในเรื่องของ
คือคือเรื่องของทุนเทาจริงๆแล้วคนที่จะ ปราบแล้วก็แก้ไขได้ดีที่สุดก็คือประชาชนนะครับ วันที่แปดกุมภาเนี่ย หยุดขบวนการของทุนเทาที่จะเข้ามาซื้ออำนาจรัฐเข้ามาซื้อประเทศไทยนะครับเข้ามาซื้อกระบวนการยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยการเลือกพรรคการเมืองนักการเมืองที่มีความจริงใจในการต่อสู้กับเรื่องนี้ และถ้าเราสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จเนี่ยการเรียกความเชื่อมั่นการเรียกความมั่นใจจากทั้งนักลงทุนต่างประเทศจากประชาคมโลกก็จะเปิดโอกาสให้เราสามารถผลักดันให้เศรษฐกิจโตได้เหมือนกับในอดีต
อืมเอาละค่ะตอนนี้ทีมข่าวโมโนเทนของเราก็มีโอกาสพูดคุยทั้งนักวิชาการรวมถึงคนในแวดวงการเมืองต่างก็ประเมินตรงกันเลยค่ะคุณต่วยบอกว่าเอ๊ะสงสัย
ครับ
เลือกตั้งรอบนี้พื้นที่ภาคใต้น่าจะแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากๆเลยเพราะถ้าเกิดนับนับดูตอนนี้พรรคที่ประกาศชัดว่าเลือกตั้งรอบนี้ต้องได้พื้นที่ภาคใต้คือออกตัวเลยอะค่ะก็คือพรรคประชาธิปัตย์
อืม อืม
ภูมิใจไทยก็มาพรรคกล้าทำนี่ก็ตั้งแต่แรกๆเลยที่พูดออกมาชัดเจนอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคประชาชาติ
ใช่ครับ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน